สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ คลิปวิดีโอนี้ ก็มีเหรียญที่จะมานำเสนอเกี่ยวกับข้อมูล ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้รู้ได้เห็น เหรียญที่ว่าเนี่ยนะครับก็เป็นเหรียญชนิดหนึ่งบาท เป็นรุ่นใหม่ สองรัชกาล รัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่สิบ ก็คงไม่ธรรมดาเช่นเคย เหรียญที่ทางช่องของเรานำมาเสนอนั้นเป็นเหรียญผลิตผิดพลาด เป็นเหรียญแปลก เป็นเหรียญที่ท่านผู้ชมนักสะสมคนรุ่นใหม่ ยังไม่เคยพบไม่เคยเจอนะครับ จะบอกให้ก็ได้นะครับ เหรียญที่จะให้ดูในคลิปวิดีโอนี้ เป็นเหรียญพระเศียรเอียงนะครับ เอียงเกือบขวาง แล้วก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งก็คือเป็นเหรียญพระเศียรเลยตรง ซึ่งสามเหรียญนี้สามปีพศนะครับ แต่ละเหรียญก็ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนเหรียญพระเศียรเอียงเกือบขวางสองเหรียญเป็นรัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่สิบ ส่วนเหรียญพระเศียรเลยตรงเป็นรัชกาลที่เก้านะครับ ทีนี้เหรียญที่ว่าเกิดขึ้นในปีพศอะไรนะครับ ไม่ใช่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ไม่ใช่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และหกสิบสาม ของรัชกาลที่สิบนะครับ แต่จะเป็นพศอะไรนั้นท่านผู้ชมก็ไปติดตามได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับจะให้ดู ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าก่อน เราก็จับเตรียมไว้ นะครับตามลักษณะของการดูเหรียญพระเศียรเอียง ก็คือดูด้านหลังให้ รูปวัดตรงขึ้นแบบนี้นะครับ ค่อยๆหมุนไปดูเกี่ยวกับพระเศียร นะครับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรเลยตรง นะครับ เป็นเหรียญพระเศียรเลยตรงก็ไปดูกันเลยนะครับ ครับพระเศียรเลยตรงนะครับ ถ้าพระเศียรตรงก็จะ แบบนี้นะครับหมุนมาก็จะตรงอยู่แบบนี้ แต่ เหรียญนี้ หมุนมาก็มาอยู่ในลักษณะนี้ จึงเป็นเหรียญ พระเศียรเลยตรง นะครับ เกิดขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ทีนี้ในเมื่อเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าสิบห้าเนี่ย ถ้ามีแบบนี้ ก็ต้องมีขวาง ก็ต้องมีตรง นะครับดังนั้น ท่านผู้ชมที่ชอบคัดเหรียญ นะครับหรือว่า ชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว ก็ ต้อง ต้องดูเหรียญแต่ละเหรียญที่ผ่านมือนะครับ นี่คือเหรียญที่หนึ่งปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า ต่อไปดูเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองนี่ จะให้ดู อีกเหรียญหนึ่งยังอยู่ในรัชกาลที่เก้า ลักษณะนี้เลยนะครับ ลักษณะนี้คือลักษณะเอียง เอียงแบบนี้เอียงมาก เกือบขวาง นะครับ เอียงมากเกือบขวาง ไปดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ต้องดูปีพศ เหรียญนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เป็นเหรียญ ผลิต ในปี ในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคต นะครับ ก็มาดูกันนะครับเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบ เก้า ที่ว่าผลิตผิดพลาดพระเศียรเอียงเกือบขวาง เป็นลักษณะไหน ในลักษณะของการจับก็แบบนี้แหละนะครับ ตามหลายๆช่องเขาแนะนำแล้วก็หมุนไปดูนะครับ หมุนมานะครับก็จะมาดูด้านพระบรมรูป นะครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้ มีแบบนี้นะครับ ก็ต้องมีแบบอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นพระเศียรขวางแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นพระเศียรตรงแบบนี้ นะครับ มีแน่นอน เพราะว่า แบบนี้ ก็มีแล้วนะครับแบบ พระเศียรเอียง เอียงมากด้วยเอียงเกือบขวาง นะครับ ก็มาดูเหรียญที่สามนะครับเหรียญที่สามนี่ จะเป็นเหรียญของรัชกาลที่สิบ นะครับก็แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลย เหรียญของรัชกาลที่สิบนะครับ ส่วนมากจะมีคนพบเจอ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็หกสิบสาม หกสิบสี่ แต่เหรียญนี้ ไม่ใช่ ทั้ง สองพศสามพศที่เอ่ยไปนะครับ ก็ไปดูกันนะครับดูด้านหลัง นะครับด้านหลังนะครับ ก็มาดูปีพศ เหรียญนี้จะเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ส่วนมากจะมีคนพบเจอพระเศียรเอียงพระเศียรขวาง พระเศียรตรงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็หกสิบสาม หกสิบสี่ ส่วนเหรียญนี้ เป็นปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทีนี้เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นแบบไหนอย่างไร นะครับก็จับด้านหลังเหมือนเช่นเคยนะครับก็ แล้วค่อยๆหมุนไปดูพระเศียรนะครับ เนี่ย ตามที่ได้ ตั้งไว้ เบื้องต้นนะครับก็คือเอียงเกือบขวาง นะครับเอียงเกือบขวาง นะครับ หนึ่งบาทของรัชกาลที่สิบ ยังไม่มีกระแสยังไม่มีความนิยมแต่ มีราคาเฉพาะ คนที่ชอบ และบางกลุ่มที่เขาเล่นกัน นะครับ ทางช่องของเราก็ ขาย เป็นประจำนะครับ ในส่วนของ กลุ่มที่เขาเล่นเหรียญพระเศียรเอียง นะครับ พระเศียรเอียงพระเศียรขวาง พระเศียรตรง นะครับ ก็นำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับทราบ ถ้าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ เป็นลักษณะแบบนี้ คือพระเศียรเอียงเกือบขวาง พระเศียรขวางก็ต้องมีพระเศียรตรงก็ต้องมี ถ้าท่านผู้ชมนะครับพบเจอเหรียญชนิดหนึ่งบาท ที่เคยใช้ในระบบหมุนเวียนประจำวัน นะครับท่านก็สังเกตนะครับว่า เหรียญแบบนี้ นะครับอาจจะพบเจอพระเศียรขวางพระเศียรตรง นะครับถ้าพบเจอก็ต้องเก็บนะครับเพราะว่า มันมีความนิยมนะครับราคาซื้อขายก็อยู่ที่เหรียญละห้าร้อยบาทถึง หนึ่งพัน ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันกับคลิปวิดีโอต่อไปกับช่อง ผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ